สวัสดีเดือนแห่งความรักครับ ในโอกาสที่เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องความหมายของไพ่ The Lover ครับ ไพ่ The Lovers เนี่ยหลาย ๆ คนก็คงจะรู้ดีนะครับว่าเป็นไพ่ที่บอกเราเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงเลย ยิ่งคำว่า Lovers ที่แปลว่าคู่รักแล้วเนี่ยนะครับ ใครที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ดึงดูดเพศตรงข้ามด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนโสดได้ไพ่ใบนี้นะครับ มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ช่วงนี้นะครับเสน่ห์ของคุณเนี่ยอาจจะทำให้ใครเนี่ยปิ๊งได้ แล้วก็มีโอกาสจะได้ไปเดทในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ยิ่งเปิดไพ่ใบนี้ได้ในช่วงเดือนแห่งความรักแล้ว ส่วนคนที่มีคู่รักแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าจะได้มีโอกาสทำกิจกรรมหวานๆซึ้งๆกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าไพ่ The Lover เนี่ยนะครับให้ความหมายที่ดีนะครับในเรื่องของความรัก แล้วก็จะดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้ไพ่ The Lover ในเดือนแห่งความรักนี้ครับ หากสนใจคอนเทนต์ดีๆนะครับ สามารถที่จะพบกับผมภูริศ The Tarot Therapist ได้ที่ Chata Social